สวัสดีครับ เพจขายที่ดินราคาถูกชัยภูมิและทั่วประเทศครับ วันนี้พามาดูที่ติดถนนสี่เลนนะครับ เส้นเกษตรจะไปบ้านเป้าครับ ตรงนั้นถ้าเลี้ยวขวาก็คือไป ล่องแพ เขื่อนน้ำพรมครับ บ้านกุดเลาะเข้าบ้านกุดเลาะไป ไปนี่คือเลี้ยวซ้ายก็คือไปเกษตร ที่จะติดถนนที่แปลงนี้แหละครับ แต่ว่าด้านหน้ามันจะแคบ มันจะเป็นประมาณนี้ครับ เป็นประมาณ หน้ากว้างสี่เมตรนะครับ เป็นห้องแถว จะเป็นห้องแถวเป็นล็อกแบบนี้เลยครับ ส่วนบ้านหลังนั้นก็คือสองล็อกสองล็อก ส่วนอันนี้ล็อกหนึ่งล็อกหนึ่ง หลังนี้ก็สองล็อกครับเนี่ย ที่แปลงนี้คือล็อกเดียวครับ ก็คือ เอาไว้เปิดร้านค้า ค้าขายครับ เหมาะค้าขาย ติดถนนสี่เลนนะครับ ล็อกหนึ่งก็คือจากเสา แดงๆนี้ครับ มา สุดตรงนี้ครับ แล้วก็ลึกเข้าไป ตรงนู้นครับหลังบ้านเขาเลยครับอ่ามันจะด้านหลังก็คือยาวเท่ากันหมด ด้านหน้ากว้างสี่เมตรเท่ากันหมด แต่ร้านนี้คือเขา ซื้อไว้สองล็อก แต่ที่ดินที่จะขายก็คือแปลงนี้ครับ แปลงนี้ มันเป็นล็อกเดียวล็อกหน้ากว้างสี่เมตร ลึกเข้าไป สามสิบเมตรครับ ลึกนู้นครับถึงต้นสักนั่นครับ มันก็จะเป็นทรงประมาณเนี่ยครับ จะเป็นห้องแถว ติดถนนสี่เลนเส้นจะไปบ้านเป้าครับ ก็เจริญแล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ทางที่จะไป ล่องแพน้ำพรม เลี้ยวซ้ายบ้านกุดเลาะเนี่ยครับ พวกนี้ก็จะเป็น ทางไปบ้านเป้านะครับ มันก็จะเป็นล็อกประมาณนี้ เอาไว้ค้าขาย ถ้าใครสนใจอยากซื้อเก็บไว้ก็โทรมาครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก ห้า สาม ห้า สาม ศูนย์ หรือดูในเพจขายที่ดินราคาถูกชัยภูมิและทั่วประเทศได้เลยครับ ถ้าสองล็อกมันก็จะได้บ้านหลังหนึ่งนะครับ แต่ถ้าล็อกหนึ่งมันก็จะได้ ประมาณนี้ครับ ในราคา สามแสนห้าหมื่น บาท ถ้าใครพร้อมจบ ก็โทรมาได้ครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก ห้า สาม ห้า สาม ศูนย์ ครับเนี่ยครับ ติดถนนสี่เลน เส้นเกษตรไปบ้านเป้า ขอบคุณครับ